เดี๋ยวป้าเป็นสปอนเซอร์ป้าขอขวดเลย ได้ยินปะ
ไว้เลย หากทำไมรบกวนผมจะ โทรหาคุณ โอ้ยปิงจัด
ไงครับไม่เหมือนไปแอร์กัน เลิฟแคทอย่างเยอะนะน้อง บอกซัปเปอร์เข้าวอลดีให้มันหนึ่งคนดีอยู่ข้างหลังอะ
เออแคทมันเล่นอันนี้รวมกันมันเล่นแอร์รวมกันมันไม่เล่นมันไม่แยกเล่นเลย
บอกมันเบิกรถมาไอ้ซัปเปอร์อะได้ไป
เริ่มแคทมันเล่นรวมอยู่แล้วพี่มันกลัวเว้ย ที่มันเล่นรวมเพราะปืนมันเยอะไงเข้าใจปะ
ไม่เห็นเลย
กลัวอะไรกี่คนแล้วเนี่ยปืนเราเกิดเรา
ป้า อะไร
ปืนเราปืนเรายังไม่ได้ครึ่งมันเลยเว้ยตอนเนี้ย
วายลูกเองชื่ออะไรวะน้องวายลูกเองชื่ออะไรนะ
เอาตรง ชื่อแพรวา พี่
อ่า
ไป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 ขึ้นรถมาแก๊งเราขึ้นรถให้หมดอเล็กอยู่ไหน
ตัว ส่วนลูกพี่ชอบลูกพี่ชอบชื่อสโนว์
อันนี้อยู่บ้าน
เล็ก
อเล็กรีวอลกัน
แอร์ครับเล็กอยู่แอร์แล้วครับ
โอเค
อะไรวะทำไมเหิน
เสียงใครสะท้อนอ่ะเสียงวายปะ
เหินขึ้นหลังคาไม่ได้สักที
เฮ้ยไอในนี้ใครได้ยินเสียงสะท้อนปะ หรือว่าได้ยินคนเดียว
ได้ยินเหมือนกัน
เสียงครับของใครวะ เอ้ยเสียงของไอวายแน่เลย
ไม่ได้ยิน
วาย
วะไม่ไอวายมันไม่ได้ยินไงคนอื่นมันได้ยินไงวาย ไอ้ยอย่าลืม ปรุงโกโก้กันด้วยเด้อ
ความรักก็เหมือน ลีโอก็อร่อยนะ
อืม เป็นงั้นไป
โอ้
ทำทำไมวะ
ย โลกทั้งใบเป็นสีชมพูเลยป้า
สีกระถินนะ
ตั้งแต่เธอมาแต่เธออะไรอย่างงี้ป้าแบบลูกทั้งใบเป็นสีชมพู
ไม่ ผมเห็นพี่ปาไม่ใส่เสื้อ
น่ากลัว น่ากลัว
ไม่ผมเห็นพี่ปาไม่ใส่เสื้อวะ
เหมือนกันนะเหลืองผมไม่เห็นใส่
ไม่ผมเห็นพี่ปาไม่ใส่เสื้อวะ
น่ากลัว
บอกคุณด้วย
มันน่ากลัวเหมือนสัตว์ประหลาด
ไข่
ทำมาถ่ายรูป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 
อ้ายง่วงนอน
ถ่ายรูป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 
โอเค หนึ่งสอง
หนึ่งรออีกหนึ่งก่อนใส่สูทได้พี่
ไม่ เอาใส่สุดเหรอโอเค
อะไรเนี่ยพี่จอมาอยากมีบท
จะใส่สุดเร็ว
พี่เล็กไปเอ้พี่จอไปนั่งข้าง
เร็ว ห
ในพี่จอไปนั่งข้างหน้าไปนั่งข้างหน้า
หนึ่งสองเฮ้ยจะถ่ายแล้วหนึ่งสองสาม แยะ แยะ
โคตรเท่
ห้องน้ำนะ
ฮัลโหลครับรีวอลให้หน่อยครับ
โอ๊ย
ไหวไหมพี่ เราต้องรื้อเอาให้หมดนะ
ปืนหมดเว้ยหมดเว้ยปืนเขาเยอะปืนเราน้อยเหรอวะฮะ
พี่ปืนเราก็เยอะพี่
ปืนเราน้อยเหรอวะ เออ
ปืนเราก็เกือบทุกคนนะมีเกือบทุกคนนะ แต่สนับเราน้อยอะพี่
แต่ถ้าสมมติเขาบอกว่าสนับเขาเยอะ อันนี้กูไม่เถียงนะเพราะว่าสนับเราน้อยจริงนะ
ปืนเราเยอะแต่สนับเราน้อยอะ
เดี๋ยวเล่ นเดี๋ยวมะม่วงเล่นสนับให้เป็นหลักเลยแล้วกัน
แต่เหมือนว่าแต่ถ้าจะบอกว่าปืนเราน้อยแม่งก็ไม่น้อยนะ
ปืนเราเยอะ
ขึ้นนะ
มีเกือบทุกคน
จะบอกว่า
เฮ้ยเขามากันกี่วะเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
สอบถามผู้รู้อันนี้เขายกสล็อตมาหรือเปล่าครับ
ไปไว้พี่สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้พี่สู้ไม่สู้
ไปสู้น้องเดินออกแอร์เลยไปซ่อมไฟเดี๋ยวซ่อมไฟมาแล้วเนี่ย
อะไรอะไร69เงียบไปผมปู
อืมเป็นงั้นไปเสีย
ไม่สู้พี่สู้ไม่สู้
เฮ้ยอีกกี่นาทีเริ่มแล้ว
ได้ยิน
เราอัดโกโปรสักคนแล้วเผื่อจะแบบว่าเผื่อจะแบบเรียกเงินเข้า
มาจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ววายวายวายกลับมา
พวกเราสู้กันเว้ยพวกเราเด็กเลิฟแคท
วายกลับมาจะเริ่มแล้ว
เว้ย ไอ้พวก69ไม่มีอะไรหรอกจริง
หลังแอร์เราดันหลังแอร์เราดันหลังแอร์เล่นหลังแอร์พี่เล่นหลัง
ไปเลยพี่น้องมาเด็กเลิฟแคทตามมาด้านหลังแอร์เลย
เล่นหลังแอร์
มา ไม่ต้องกดวิ่งกดเดินเอาเดี๋ยวมันไม่ที่
หนับ ไม่เท่แต่ว่ามันเท่ระเบิด
หนาว
เอ้าทำไมมันบั๊กเป็น airdrop หน่วยงานมาเนี่ย เริ่มยังเนี่ย
เขาเล่นหลัง
3 นาทีอยู่
เริ่มอะไรอีกตั้ง3 นาที
เอ้า แล้วกินสปอนเซอร์เอ้า
อันนี้คือขอแบบ ขอผิดแถว
อะไรเนี่ย airdrop หน่วยงานมันขึ้นเนี่ยกูรีบกินสปอนเซอร์โอ้
นี่ชวนพี่เขาถ่ายรูปหน่อย
เออเขามาเยอะจังยก อันนี้ยกสล็อตหรือเปล่าเนี่ยมายกสล็อตหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยทุกคนมาถ่ายรูปดิมายืนเรียง
ผม panic คนเยอะ
ฟุตบอลนะนักฟุตบอล
ผม panic อะคนเยอะ
ขายนะครับแต่ว่าต้องแบบว่าต้องไปเอาเก็บเอาตรงตัวครับได้ปะ
เอาไปนั่ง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 ดูหามุมถ่ายรูป
นี่มันเหลือกี่นาทีเนี่ย มัน bug เป็น airdrop หน่วยงานเนี่ย
สอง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 
นาที3 นาที3 นาที
ไปเก็บเอาตรงตัว
มาพี่เร็ว69ถ่ายรูปกันมาดูเข้ามุมดีๆดูพี่แอ๊ก
อะไรวะเนี่ย
ยังเลย
มีแก๊งอื่นไหมเนี่ย
เรียงมาเรียงดีๆดิ
ชอปเปอร์บางฟิล์มชอปเปอร์
จอมาดิจอมายืนดีๆดิจอ
ไม่รู้ว่าแอร์เล่นได้ผมเปิดเลยผมไม่สน
ใครมันนอน
จังหวะวงน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวยืนตรง เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกัน
พี่มันไม่ตรงกลาง
อย่ายืนซ้อนอย่ายืนซ้อนกันได้ปะ ไม่พี่ ลูกชิ้นพี่ลูกชิ้น พี่ลูกชิ้นมายืนข้างซ้ายหนูได้ไหมเอ้ยขวาดิ
เอาพี่แล้วตีได้พี่ตีได้
อยากไป
คุณลูกชิ้นครับ คุณลูกชิ้นคุณมาขวามือหน่อย
เริ่มยัง
ยัง1 นาที1 นาที
มัน bug เนี่ยมัน
นั่นแหละ
airdrop หน่วยงานอะไรเนี่ย
ไม่พี่ยืนเฉยๆดิพี่ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วเนี่ย อาจจะถ่ายแล้วนะเร็วๆดีๆหนึ่ง
ถ่ายกันไป
หันหน้าดิหันหน้าดิหันหน้าดิใครใส่หมวกขาวอ่ะ1 2 3
ยิ้มดิวะยิ้มดิยิ้มดิ
1 2 3แล้วพี่
1 2 3ยิงเลย
1 2 3แชร์
ฮัลโหลพี่เหลือ40 วินี่พี่
ผมตั้ง50
คิว
มา
3 9
ไปไปคนละมุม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 
แยกออกมาแยกออกมา
ไม่เราเล่นหลังแอร์เล่นหลังแอร์เราดันเราดันเราดัน
เฮ้ยของพี่เหลือ28
พี่ลูกชิ้นจะเพิ่งผมอีก
ทั้งขบวนรถไฟเลย
ไม่เดี๋ยวเราเน้นยิงสาดลงมาแล้วเข้า
พี่อย่าลืมชุบเพื่อนกันด้วยนะเว้ย
ดีนะพี่น้ำปั่น
เยอะๆนะเว้ย
คนดีเดือด
ฟ้องรีบเข้ามาพี่ฟ้องพี่ฟ้องเร็ว
ไม่ทันแล้วปะ
5 วิ 5 วิ 5 วิ 5 วิ
เปิดไมค์วงกว้าง
ของพี่ผม10 วินะของผม10 วินะ
ฆ่าเราชุบฆ่าเราชุบ
ตามความ
ฆ่าเราชุบฆ่าเราชุบ
เริ่มยังพี่
ยัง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 ของผมยัง
เนี่ย
2 วิ
พี่น้องอย่านัวไมค์วงให้หมดเปิดวงกว้างให้หมดไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมล้มว่ะแม่งอยู่ไกลแค่ไหนก็ล้มว่ะเล่นเลยเล่นเลย
ฮัลโหลปิ้ง
เฮ้ยผมล้ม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 ดูหน่อย
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
เอ้าทำไมมัน
เดี๋ยวสนับกันให้เองเดี๋ยวสนับกันให้เอง
เฮ้ยล้มนะพี่มะม่วงกันหน่อยผมโดนแล้ว
ล้ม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 
ล้มคู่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 
โอ้ยล้มล้มล้ม
ล้ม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 
โอ้ย
ใครล้มใครล้มบอกนะ
เฮ้ยล้มล้มล้ม
ฮัลโหลซ้ำเลย
พี่ล้มพี่ล้มกันหน่อยนะ
เอ้ยอะไรเขาตายแล้วเหรออะไร
ล้ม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  เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวรีเองไปเลย
เฮ้ยผมล้มผมล้ม
รอยิงรอยิงรอยิงเหรอ
ผมล้มพี่
เดี๋ยวกันให้เองเดี๋ยวกันให้เองเอาเพื่อนตายเหรออะไรวะนี่
ล้มล้มเนี่ยตรงนี้ล้มเนี่ย
เฮ้ยปลาล้มปลาล้ม
โหลมาดูพี่ป้าหน่อยมาดูพี่ป้าหน่อยโหล
ดูอยู่ครับ
โดนกด
เขารีนะ
กูตาย เฮ้ยพี่จะรีบตีผมไม่เห็นเหรอ
นี่ อะไรจะยืนกลาง
ชุบลูกปลานะ
ก็ชุบได้
ผมจะตบพี่เติมเลือด
ฟ้องฟ้องผมล้มมา ไปล้ม
ยิงไปพี่ไปผมยิงให้ฟรีเลย
เอ้ยมะม่วงล้มมะม่วงล้มฮัลโหลมะม่วงล้ม
ล้ม
ล้มล้มล้ม
ทำเลยทำเลย
เขารีนะ
ขอชุบขอชุบ
เขารีอีกนะ
เขารีตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ล้มชุบนะ
พี่ป้ารอยิง
เฮ้ยสามเฮ้ยสาม
เฮ้ยผมล้มผมล้มพี่
ตายแล้วพี่ป้าตายแล้วตายแล้ว
ผมจะตุยผมจะตุย
โอ้มาเต็มทำไม่โดนเลยไม่เป็นไรวันนี้ พี่ผมล้ม
ล้มล้ม
ล้ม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 ตรงนี้ล้มซ้ำหน่อย
ฮัลโหลผมมาชุบตรงนี้หน่อยดิตรงนี้ตายเยอะพี่ผมไม่มีที่ชุบแล้ว
ขอชุบขอชุบ
พี่ป้าหลังบ้านเราตายเยอะพี่
ขอชุบขอชุบ
เรารีหน่อยนะ
ฮัลโหลพี่ดีหน่อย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 
หมดเลย เขาเกิดเยอะแล้วเขาเกิดเยอะแล้วตื่นมาเล่นตื่นมาเล่น สวย
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยปลาล้มปลาล้มอ่ะ
โอ้ย
เอาเด้งตบกลางลงไฟพี่
รีวอลด้วยนะรีวอลด้วยนะฮัลโหล
โอ้ยผมล้มผมล้ม
ชุบพี่เดียวชุบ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 พี่เดียวแล้ว
เสียดายก่อนเลยกู
โหลโหลสามแค่สองยันวะสวย
ได้แล้วได้แล้วตรงนี้ได้แล้ว
ปิดตัวชุบ
หมดแล้วนี่เอานู้นเอานู้น
ยัง
หลังมี
เฮ้ยล้มแล้วซ้ำหน่อยดินั่นแหละ
เขาเหลือสนับอ่ะเหลือสนับอ่ะ
ตายตายตาย
เอาเหลือสนับ
ล้มหลับ
ล้มแล้วล้มแล้วซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยไอหัวเนี่ยอย่ายืนกลางศพดีอย่ายืนกลางศพดี โอ้
หมดละ เฮ้ย
บาโหล
ขอชุบขอชุบปิดปิดนะปิดนะ
ปล่อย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 ไม่ตีไม่ตีไม่ตีไปเลยไปเลยไปเลย
วนลูป
เกิดมาหนึ่งเกิดมาหนึ่งขอชุบสอง
เย็นเย็น
ไม่ร้อนอย่าสั่งเยอะนะ
วนลูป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  ให้เขาชุบเกิดก่อนนะค่อยตีตาย
ขอชุบเกิดมาหนึ่งเกิดมาหนึ่ง
ตายแล้วเหรอ
ขอชุบขอชุบ
อุ้ยตัวอย่างยืดอ่ะ
ถอยออกมาเฮ้ยไม่ได้ยินเหรอพี่ไม่ได้ยินเหรอหอยจอไม่ได้ยินเหรอเพื่ออะไร
มาเนี่ยแล้วก็ยิงเราพี่ก็ตบง่ายนะ
นี่ปล่อยให้
ไม่ได้ยินเหรอ
เราไปดูเพื่อน
ปล่อยปล่อย
พี่ปล่อยปล่อยดีปล่อยดีปล่อยดีเปิดแล้วค่อยตามไม่ม่วงไม่ม่วง
ปล่อย
เฮ้ย มันมีคนสู
เกิดหนึ่งเกิดหนึ่งเกิดหนึ่งขอชุบต่อ
ดหลุดว่ะ
ไป
เฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ยใครก็ได้เดินมาตรงพี่คนนึงดิมันมีคนสูดหลุดว่ะคนนึง
โอเคผมโกโปรไว้แล้วโกโปรไว้แล้วโกโปรไว้แล้ว
เห็นปะไม่พี่ก็โกโปรไว้อยู่
อ้าวหมดแล้ว
ได้หมดแล้วปะ
หมดยัง
หมดวะ
เช็คด้วยนะเช็คด้วยนะ
ขออนุญาตเช็คครับ เฮ้ยโทษโทษโทษ
ทำไมพี่เองเป็นเหมือน
ดี
จะนวมไปกันเพื่ออะไรวะบอกให้ฟังก็ไม่ฟัง เรื่องมันพูดอยู่นั่นแหละ ทำเรื่อง ยากเพื่ออะไร
อันนี้ตอนแรกเขาขอถ่ายรูปวันนี้เราต้องเอาศพเขามานอนกองแล้วถ่ายรูปนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมดหมดหมด เช็คหมดแล้ว
ลูกค้าเกิดเลย
เนี่ยนะคนนี้สูตรหลุดนะเนี่ยคนเนี้ย
อัดโกโปรเป็นคน
เอ ลูกชิ้นมันนี่ไม่อัดอยู่
ไม่ดี ที่เขาดีดูในประเทศแล้วแคบ
มะม่วงมะม่วงอัดอยู่มะม่วงอัดอยู่
สีฟ้า
ไม่มันเป็นสูตรอย่างนี้เหรอใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่เขามาด้วยกันเขามาคนนั้นแหละ
ชุบเลยชุบคนเดียว พอ
เดี๋ยว
ลงดีครับพี่ลงดี
มันแบบเนี้ย
เฮ้ยน้องรอบหลังพี่ขอนะเว้ยเองอย่านัวไมค์กันเว้ยคือมันเหลือไม่กี่คนแล้วเองก็นัวไมค์ไม่ฟัง
จริงจริงจริง
ไม่แต่ว่าจริงๆผมได้ยินพี่พูดตั้งนานแล้วผมยังเห็นหอยจ้อวิ่งอยู่เลยไม่รู้หอยจ้ออยู่
เออมา
ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเขาห้ามตมเข้าแอร์ไม่ใช่
พี่บอกว่าเออถอยออกมารอยิงปืนรอยิงปืน
เออผมก็รอยิงให้ก็วิ่งพอยิงล้มก็เข้าไป3 4 5 คน
ไม่โดนใบเหลือง
จะเอาปืน
ก็รอเย็น
ไงก็ไม่ถอยมา
อยากจะบอกว่าวอนัวมาก
เขาบอกว่านี่ ลูกชิ้นเขาบอกว่าเขาว่าเขาหลุดแล้วเขาตมเข้ามามันตมเข้าแอร์ไม่ได้เนี่ยถูกปะ
แปดฮัลโหลฮัลโหลได้ยินยัง อยากรู้ว่า ไอหมอเซิร์ฟนี้ซื้อ CPR ได้ไหมเนี่ยสังเกตดิอะ ไปหาไหม
สั่งเออมาทำให้มันเป็นพี่ปั่นรถเลยมา
รถโดนดีแล้วมั้งเนี่ย ลูกปลาไปไหนอะ เข้าวอกัน
ตัวไป เข้าไปกันหน่อย
เซิร์ฟโคตร ping อ่ะเอาตรง
ไอ้เจ้าของที่ไหนล่ะจ็อปเปอร์เนาะ
ปลาอยู่ไหนก็ไม่รู้
นี่ไง
บอกว่าอุ้มกันขึ้น
ๆฮัลโหลพี่มีคน ping มั้งว่าตอนเล่นอะมีคนแบบแหลกมั้งปะ
ขึ้น รถ ขึ้นรถจะไปโรงพยาบาล
ลูกชิ้น มันแบบมันต้องแคป username ไปด้วยปะ
ไป
แคปพี่แคปไว้แคปไว้
ไว้เช็คแบบ
ไปที่กัน
ไปหาหมอว่า
เผื่อเขามีใบติดตัว
แล้วเราก็เอา ชื่อไปดูนะเอาชื่อไปดูใน
ล้มชุบใช่ไหม
ดิสภาพี่ว่าคนไหน
ออกวอ
ลงดีซีไหนครับ
ลงดีซีแก๊ง
ไม่ใช่
แล้วใครไปล้มชุบ
ไม่ใช่ผมมาล้มแต่ผมชุบก่อนผมมีโกโปรอยู่ มันไม่ได้ดูยากอะไรเลย
กับกันเงินเองเขากับกันเงินของเองมาดีหนึ่งมากกับคุณ
พูดยังไงดีถามว่าไงดี
ปัน
ฮะ
เขาไม่จอดรถตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ได้
เขาจอดฝั่งนู้นพี่ พี่ปันเขาวักอะ
อ้าว
เขาบักนั่นอะ
เอาไง
กันติดอยู่ในรถ
เอารถ
ฮัลโหล อุ้มหน่อยครับ
อะไรนะเอาลูกปลาไปไหนวะ
เออแล้วลูกปลาล่ะ ออกแล้วเหรอ
ลงดิสไหนอะพี่สโน
ครับติดต่อแล้วครับ
อันนี้ สั่งในดิสได้ไหมครับแล้วก็เอาตรงนี้
ได้ครับได้
เอางั้นกรอกเลยนะครับ
กรอกเลยครับ
โอเคโอเค สั่งได้ไหม
ก่อนก็ได้ หนูสั่งไม่ได้ มันต้องเป็นชื่อหนูไงหนู
ก็สั่ง
ก็อยากได้อยู่แต่ถ้าหนู ก็หลุดอ่ะ หนูหลุดไปสองรอบแล้วถ้าหนูออกไปอ่ะมันก็หลุดอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้จะสั่ง CPR
สั่งมาขายต่อได้ปะ
แม่งโคตรหน่วงอ่ะดูช็อตนี้ดูเล่นได้ไงวะ
นานินคะ
แป๊บนึงนะ
ยัง สั่งแล้วพี่ก็ไปรอที่หมอเลยเด้อไอ้ลูกปลามาแล้ว
24
เฮ้ย คนกันเอง
23ไป
อืม
เดี๋ยวรอออกเวียนก่อนเดี๋ยวไปหา
ได้
โอเคครับผมกดรับDC ให้แล้วครับเดี๋ยวรอไปมาเรามีตังค์สดไหม
อ๋อเงินสดเหรอ ไม่พออะ
โอเค ไปเลยนะครับ
โน
เดี๋ยวหมอขอเช็ค
ไฟดับพี่ปันไฟดับ
เดี๋ยวหมอไปรับเคสก่อนครับ
ดับ <laughs> หนูก็ไม่มีตังค์จ่ายหมอเหมือนกัน
<laughs> ไฟดับ
<laughs> ไฟดับน่ะ
แต่ว่าการชุบก่อน ชุบก่อนล้ม
พี่ปันว่าไงพี่ปันว่าไง
รอเงินเอ้ยรอธนาคาร ไฟดับ
เขาออกวอลหมดแล้ว
อ๋อไฟดับ หมอก็เลยไปรับเคส
ก็เห็นแล้วว่ามีอะไร
เหลือ
ออกวอกัน
เฮ้ย
ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ ผมไม่อยู่แล้ว ไม่ออกวอ
อันนั้นไอ้วายคนนั้นใช่วายไหมคนนั้นคือไอ้วายหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย
เปลี่ยนเสื้อเหรอ
น่าจะได้
มีอะไรหรือเปล่าพี่
ผมว่าแต่ว่าเซิร์ฟแม่งหน่วงมากไปเลยนะ
ไอ้วายเหรอ
ใช่ใช่
วายหรือเปล่า
ใช่ใช่
ทำไมไม่ได้ยินเสียงไอ้วายวะ
ฮัลโหลได้ยินปะ
วายอยู่ใน DC วายมันอยู่ใน DC
อ๋อไอ้วายโอเค
เขาทำอะไรกันใน
ไม่เจอกันนานตัวยังเท่าเดิมอยู่เลยนะ
ไม่ออกมาเนี่ย
เดี๋ยวกูโดนหลังเข้า เดี๋ยวกูโดนหลังเข้า
เขาคุยกันในเซิร์ฟเหรอ
เออเขาก็อยู่กันใน
พี่วันนี้เดียวปะล่ะ
อะไร
เอาแล้วไหนบอกว่าลงดิ
ใน DC ก็อยู่ไป
เอาไง
เดี๋ยวให้ฟังแป๊บนึง
ก็คือเขาไปคุยกันใน
อยู่แล้วอยู่กับแฟนอะ
เนี่ยนะ รอ
ไม่นะเขาทำอะไรกันไม่รู้เนี่ยเขาเล่นอะไรกันอะกันเนอร์เขาเล่นอะไรกัน
เล่นอะไรเล่นไหนอะ
บอกเขามาเข้าดีซี
เขาตายแล้วนี่ได้เขาเล่นกันในเซิร์ฟอลิ
เล่นในเซิร์ฟคืออะไร
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่ามีสนับสนับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เขาตีกับแก๊งอื่นอยู่เหรอเขาเล่นซ่อมไฟเปล่าอะไรนะ
เขาซ่อมไฟหรือเปล่า
ไฟดับไหมไฟดับไหมไฟดับไหม
ดับ
เออซ่อมไฟนั่นแหละแก๊งที่จะจอไม่เห็นตึงอะไรเลยนี่วะถ้าผมไม่หน่วงนะหนุกกว่านี้อีกพี่น้ำปานเปิดโกโปรหน่อยอยากเห็น
ฮะ
พี่น้ำปานอยู่ป่ะพี่
อยู่
พี่ปันพี่
เปิดกระโปรง